ทหารในฐานะผู้ปกป้อง หนึ่งในหนังที่ตอบคำถามว่าทหารมีไว้ทำไม ได้ดีที่สุดในมุมนี้ คือหนังเรื่อง Saving Private Ryan ครับ ในเรื่องนี้ทหารหน่วยหนึ่งต้องเสี่ยงชีวิตบุกเข้าไปในแดนข้าศึก เพื่อช่วยชีวิตพลทหารคนเดียวที่ชื่อว่าไรอัน เพื่อพาเขากลับบ้านมาให้ได้ คำถามคือมันคุ้มหรือเปล่าที่จะเอาชีวิตคนทั้งกองร้อยไปแลกกับคนคนเดียว คำตอบอยู่ที่ประโยคสุดท้ายของผู้กองมิลเลอร์ที่รับบทโดยทอมแฮงค์สครับ ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขากระซิบบอกไรอันว่า
Earn this.
จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้สมกับที่พวกเราสละชีวิตให้ ประโยคนี้บอกเราว่า ทหารในมุมนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่าใคร แต่มีไว้เพื่อเสียสละ ยอมเอาตัวเองเป็นเกราะกำบัง ยอมตายเพื่อให้ประชาชนหรือคนข้างหลัง ได้มีโอกาสใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข นี่คืออุดมคติสูงสุดของทหารอาชีพที่โลกยกย่อง